ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมกราบนำเสนอเรื่องราวดีๆ อันเป็นที่อัศจรรย์ มหาบารมีองค์หลวงปู่สวง เพียงแปดคำสั้นๆ บอกกล่าวท่านให้ช่วยเหลือ ในสิ่งที่เราปรารถนา โชคลาภ ปลดทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ภาวนาแล้วจะสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง เรื่องราวของหลวงปู่สวง แห่งทุ่งละลม เป็นเรื่องราวที่เล่าขานมานานหลายต่อหลายชั่วอายุคน ว่ามีพระอริยเจ้าองค์หนึ่ง มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี มีผู้พบเห็นมาตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นปู่ย่าตายาย จนกระทั่งรุ่นลูกหลาน แต่ท่านก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์นัก ทั้งยังมีปาฏิหาริย์สารพัด เป็นเรื่องเหนือโลก เหนือความคิด เหนือความคาดหมายของปุถุชนคนธรรมดา โดยกล่าวกันว่า ท่านเดินตากฝนไม่เปียก ดำน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ล่องหนหายตัว เดินย่นย่อระยะทาง รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และมีอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ไม่รู้จบ ซึ่งล้วนมีแต่ความน่าอัศจรรย์ พิศวงในตัวท่านทั้งนั้น ความเป็นมาจริงๆ ของเรื่องหลวงปู่สวงนั้น ไม่มีใครทราบประวัติท่านแน่ชัด เพราะท่านไม่เคยบอกใคร เมื่อมีใครถามท่าน ท่านก็จะบอกว่าท่านจำไม่ได้ เขาเรียกเราว่าสวงก็สวง คำพูดคำตอบของหลวงปู่สวงนั้น ฟังดูแล้วหากพิจารณาดูดีๆ ท่านมีความมุ่งหมาย ให้ผู้ฟังผู้ถามทั้งหลายเลือกยึดตัวตน เข้าหาธรรมแท้ ความปล่อยวางเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็ยังอยากรู้เรื่องราวของท่าน ว่าท่านคือใคร แม้จะไม่รู้ก็อยากรู้ปาฏิหาริย์ของท่านอยู่ดี ซึ่งแท้จริง ไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นแต่อย่างใด หลวงปู่สวง ท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ และผู้ศรัทธาทั้งใกล้และไกล รวมๆแล้ว ก็น่าจะมีผู้นับถือท่านอยู่ทั่วประเทศ เพราะกิตติศัพท์ของท่านนั้น เลื่องลือจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้โชคลาภ การโปรดผู้ยากให้พ้นจากความทุกข์ ทั้งการกินอยู่ การเงินต่างๆ ผู้ที่ท่านโปรดล้วนได้รับความสุขกายสุขใจ เปรียบดังว่าได้ตายไปแล้วเกิดใหม่ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้น จึงมีผู้คนจำนวนมาก ต่างพยายามแสวงหาที่จะมาพบท่านให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นบุญวาสนา บางท่านได้เจอแต่บางท่านก็ผิดหวัง แต่กระนั้น หากมีความเชื่อความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นว่า หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระผู้วิเศษ มีจิตเป็นทิพย์ ท่านย่อมรู้เรื่องราวที่เราอธิษฐานถึงท่านด้วยความจริงใจ และมีหลายต่อหลายคน ที่ได้ประสบปาฏิหาริย์จากการอธิษฐานถึงหลวงปู่สวง โดยการอธิษฐานต่อหน้ารูปของท่านบ้าง หรือแม้แต่พนมมือ ขอบารมีท่านก็ยังมี วันนี้จะขอน้อมนำพระคาถาบูชาหลวงปู่สวง ให้ท่านผู้ฟังได้ลองนำไปสวดท่อง เพื่อขอพรจากท่าน เมื่อพร้อมแล้ว ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วบริกรรมคาถาตามนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา อริยองสวง สัมปันโน ยะถาพุทโมนะ นะมะภะทะ อหังนุกา บทนี้เราท่องเก้าครั้ง และบอกกล่าวชื่อของเรากับท่าน พร้อมบอกความทุกข์ร้อน บอกกล่าวในสิ่งที่เราต้องการปรารถนา เพื่อให้ท่านได้ช่วยเหลือ ให้หมดทุกโศกโรคภัยต่างๆ ซึ่งในคาถานี้ มีหลายคนที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่าน ได้บอกกล่าวเล่าว่า เราสามารถบริกรรมคาถานี้สั้นๆ จากคำส่วนท้ายของคาถาบทนี้ เพียงแปดคำก็ได้ ด้วยคำว่า นะมะภะทะ อหังนุกา และสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือในการภาวนาทุกครั้ง ห้ามลืมบอกชื่อตัวเราเอง และบอกกล่าวให้ท่านช่วยเหลือ ถึงความทุกข์ร้อนข้องใจ ให้ท่านช่วยปัดเป่า เรื่องเลวร้ายนั้นออกไป และหลายคนเชื่อว่า เห็นผลดังที่ใจปรารถนาให้ท่านช่วยได้จริงๆ ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง มีคำร่ำลือกันมาหลายชั่วอายุคนว่า ตามตะเข็บชายแดนกัมพูชานั้น เต็มไปด้วยป่าดิบ มีอันตราย ทั้งจากกับดักระเบิด สัตว์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บ ภูตผีปีศาจ แต่กระนั้นก็เต็มไปด้วยผู้มีวิชาอาคม พระผู้วิเศษ ฤาษีชีไพร ที่ลีเลนซ่อนกาย บำเพ็ญตบะฌานอันแรงกล้า พระผู้วิเศษและฤาษีชีไพร โยคี ที่กล่าวถึงเหล่านี้ หลายท่านมีอายุเกินกว่าร้อยปีขึ้นไปทั้งนั้น อำนาจจิตจากการบำเพ็ญตบะฌาน ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ ทำให้ฤาษีโยคี และผู้วิเศษทั้งหลายสามารถชนะกาลเวลา รักษาสังขาร มีอายุยืนนานนับร้อยนับพันปี หลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ศิษย์สำคัญของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้เล่าว่า สมัยที่ท่านเดินธุดงค์ไปยังภูเขาควาย และป่าลึกแถบจำปาสักนั้น ท่านเคยพบโยคีบางตน มีอายุหลายร้อยปี นั่งนิ่งจิตดิ่งอยู่ในฌานสมาบัติ มีต้นโพต้นไทรขึ้นโอบ บางตนก็มีจอมปลวกขึ้นหุ้มตัว บางตนก็มีหินงอกหินย้อยขึ้นตามร่างกาย หุ้มไว้จนกลายเป็นหิน ท่านว่ามหาโยคีฤาษีเหล่านี้ ไม่ตายนะ แต่จิตอยู่ในฌาน บางตนถอดจิตไปชั้นพรหมโลก ที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ ก็มีท่านเหล่านี้มีฤทธิ์มาก แม้ต้องการออกโปรดสัตว์ ก็ใช้อำนาจจิตสละสิ่งห่อหุ้มร่างกาย ให้แตกสลายเป็นจุณไปเลยก็ได้ เที่ยวออกโปรดสัตว์ได้ตามสบาย ท่านเหล่านี้หลวงปู่แหวนกล่าวว่า แม้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบรรลุไม่ตกต่ำ เรื่องที่หลวงปู่แหวนเล่านั้น ดุจดังนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชาวชนบทห่างไกล อย่างเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษนั้น ชาวบ้านแถบนั้น กลับมีพระผู้วิเศษที่มีวัดปฏิปทา ดุจดังมหาฤาษีโยคี ที่หลวงปู่แหวนเคยเล่าไว้ไม่มีผิด นั่นคือหลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบกนั่นเอง ด้วยว่าวัดปฏิบัติและความเป็นมาของหลวงปู่สวงนั้น ลี้ลับไม่มีใครรู้ ว่าแท้จริงท่านคือใคร บางคนร่ำลือ ว่าท่านเป็นพระเจ้าชัยวรมันพระองค์หนึ่ง บางก็ว่าสันนิษฐานไปต่างๆนานา บางคนก็เชื่อว่าท่าน คือครัวขี้เถ้า หนึ่งในคณะโลกอุดรที่ร่ำลือกัน แต่ที่แน่ๆคือ หลวงปู่สวงนั้น มีอายุยืนยาวนานหลายร้อยปีแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า คุณตาคุณยาย มีอายุเฉลี่ยอย่างต่ำ ก็ไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีอย่างแน่นอน ทั้งยังมีฤทธิ์ปาฏิหาริย์ เป็นที่อัศจรรย์อีกด้วย เช่นหุงข้าวหม้อเล็กนิดเดียว แต่ก็สามารถแจกจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด สามารถเดินย่นย่อระยะทางได้ มีความสามารถแบบผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ อย่างน่าอัศจรรย์ รู้เห็นนิมิตต่างๆ เข้าออกดินแดนลี้ลับ ไปมาอย่างอัศจรรย์ยิ่ง ในอดีตที่ผ่านมา เคยมีทั้งพระและฆราวาสที่ได้ร่วมเดินทางเข้าสู่ดินแดนลี้ลับแห่งเขมร และเป็นประจักษ์พยาน ถึงสิ่งลี้ลับในโลก ที่ซ่อนเร้นสายตามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย เช่นดินแดนที่มีทองคำและเพชรพลอยงอกออกมาจากดิน อยู่ตามลำธารอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเราเอามือไปหยิบจับดู ทองคำที่งอกออกจากดินนั้น ก็อ่อนนิ่ม คล้ายเทียนโดนไฟลน แต่กลับไม่สามารถดึงให้ขาดออกมาได้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกยิ่งนัก หลวงปู่สวงจะบอกกับคณะที่ติดตามท่านไปนั้นว่า มันเป็นของเขา เพียงคำเดียวเท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าไม่ใช่ของของเรา คำว่าของเขาอาจจะหมายถึง มันเป็นของธรรมชาติ เป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นของผู้ที่มีบุญญาธิการเท่านั้น ดังนั้น ผู้ที่ไปกับท่านจึงได้แต่ดู และเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในความทรงจำเท่านั้น ถือว่าเพียงเท่านี้ก็เป็นบุญวาสนาของชีวิต ที่ได้เห็นของจริง ว่าในโลกนี้ ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นอีกมากมายนัก ในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่สวง ได้โปรดลูกหลานทั้งหลายนั้น ท่านได้แสดงตัวอย่างของผู้ละโลก พร้อมทั้งแสดงความจริง ในศักยภาพของจิต อันเป็นไปตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาได้เป็นอย่างดีที่สุด แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่จะพูดน้อยที่สุด แต่การกระทำของท่านนั้น ยิ่งกว่าคำพูดเป็นหมื่นเป็นแสนคำ หลวงปู่สวง พระผู้พ้นไปจากโลก และความนึกคิดของปุถุชน ผู้มีจิตเมตตาไม่มีประมาณ และเป็นแสงสว่างให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นที่พึ่งให้กับผู้ที่ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏ เชื่ออย่างยิ่งว่า พระผู้พ้นโลกย่อมเป็นผู้ที่มัจจุราชไม่เห็นตัว มัจจุราชย่อมไม่อาจทำอันตราย แก่ผู้ที่พ้นโลกไปแล้วได้ฉันใด หลวงปู่สวงก็ย่อมเป็นพระผู้อยู่เหนือสมมุติทางโลก รวมทั้งความตายด้วยฉันนั้น ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ